แต่งตาโทนน้ำตาลด้วยอายแชโดว์ราคาหลักสิบ บอกเลยว่าลุคนี้ราคาไม่ถึงร้อยเลยสักชิ้นค่ะ เดี๋ยวโซจะมาสอน how to แต่งหน้าลุคนี้ด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่หน้าสดแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกโซจะบำรุงผิวด้วยน้ำแร่แล้วก็สกินแคร์นะคะ เพื่อเติมความชุ่มชื้นช่วงนี้นอนแบบนอนเช้านะหน้าสมมาก ขั้นตอนแรกโซจะลงด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ ของตัวนี้เลยโซซื้อมาในราคาแบบ สิบแปด บาทอะทุกคนของ Novo นะคะ เดี๋ยวโซจะแปะร้านค้าไว้ให้เนาะ เราก็แต้มจุดด่างดำนะคะ รอยต่างๆร่องแก้มนะ โซเลือกสีมาค่อนข้างที่จะขาวกว่าผิวไปนิดนึงนะคะ กลิ่นของเขาก็มีความรุนแรงนะคะ ไม่ค่อยชอบกลิ่นสักเท่าไหร่นะคะ ลงลิปบาล์มบำรุงปากนะคะ ระหว่างรอคอนซีลเลอร์แห้งเนาะ ให้คอนซีลเลอร์หมาดๆนะคะ เราค่อยมาเกลี่ยๆพอเกลี่ยๆแล้วเนี่ยเนื้อเขาก็ค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายนะ ไม่ได้เกลี่ยยากอะไรนะคะ ต่อมาตามด้วย รองพื้นนะคะ ตัวนี้โซไม่ได้สั่งออนไลน์นะ ไปซื้อในพวกร้านบิวตี้แถวบ้านนะคะ อันนี้ก็ราคาประมาณ แปดสิบเก้า บาทค่ะ คือสีรองพื้นค่อนข้างที่จะโอเคเข้ากับผิวของโซน เนื้อรองพื้นก็เกลี่ยง่ายเหมือนกันค่ะ ที่ไม่ชอบอีกเหมือนกันก็คือเรื่องของกลิ่นนะคะ ไม่รู้ว่ามันกลิ่นมันคล้ายๆแบบน้ำมัน น่าจะเป็นส่วนผสมในรองพื้นเขาแหละ ต่อมานะคะก็ตามด้วย shading แบบครีมนะคะ อันนี้ก็ซื้อในร้านเครื่องสำอางแถวบ้านเหมือนกันนะคะ ราคา แปดสิบเก้า บาทเหมือนกันค่ะ ก็สีก็โอเคนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ประทับใจเท่าไหร่เนาะ ตามราคานะคะทุกคน อ่ะ ต่อมานะคะก็เป็นอายแชโดว์ที่ชอบมากๆ คือแบบ เฮ้ย ราคา แปดสิบเก้า บาทค่ะทุกคนของ Novo เดี๋ยวโซแปะร้านไว้ให้เนาะ แล้วโซจะใช้คู่กับแปรงนะคะ แปรงอันนี้เป็นแปรงขนแพะนะ สามารถสั่งได้ที่โซนะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อ่ะ เราก็เติมคอนซีลเลอร์ที่ตาหน่อยก่อนจะลงนะ เราจะใช้แปรงนะคะในการมาจุ่มสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เพื่อเป็น base ให้เปลือกตานะ เปลี่ยนหัวแปรงนะคะ แล้วก็มาจุ่มสีน้ำตาลเป็นส้มอิฐๆนะคะ ทาบริเวณหางตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ค่อยๆวนๆไปนะคะ ให้เป็นเบ้าตาตรงด้านหลังนะคะ แล้วก็ใต้ตาด้วยนะ เกลี่ยๆ blend blend ไปนะคะ ใช้แปรงนะคะมา blend อีกรอบหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะโซจะเอาแปรงหัวพุ่มอันใหญ่ๆนะคะ มาเกลี่ยๆ blend ๆให้มันฟุ้งเลย แล้วใช้แป้งอันเล็กนะคะ มาใช้สีน้ำตาลอ่อนๆส้มๆนะคะ เกลี่ยบริเวณใต้ตานะคะ ให้มันแบบเชื่อมกันแบบนี้เลยเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้แปรงอันเล็กๆเหมือนเดิมใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ มาขัดเบ้าบริเวณหางตานิดหน่อยให้ตามันดูมีมิติ ดูชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ลุคนี้เป็นลุคแบบโทนน้ำตาลนะ ซึ่งสามารถแต่งเข้าได้กับทุกลุคทุกวันนะคะ เสร็จแล้วโซก็จะใช้สีทองนะคะ shimmer มาแต้มบริเวณหัวตานะคะ เพิ่มความเป็นประกายนะคะ ลุคนี้แต่งไม่ยากนะคะทุกคน ซึ่งโซแต่งออกมาก็คล้ายๆกันทุกลุคแหละ <laughs> แต่ว่าก็ใช้โทนสีเปลี่ยนๆไปเนาะ อ่ะ ต่อมาก็มาใช้อายไลเนอร์ อันนี้ก็ซื้อมาของ Nuvo เหมือนกันนะคะ ราคาประมาณ สี่สิบห้า บาทมั้ง อืม เดี๋ยวขึ้นราคาไว้ให้ละกันจำไม่ได้นะคะ ก็ลากไปเลยจ้า เส้นสีของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดำสนิทนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายด้วยนะคะ แล้วก็แต่ว่าตรงหัวแปรงนะคะ มันค่อนข้างใหญ่ไปนิดนึง แต่ก็ว่าก็ชอบนะ ต่อมานะคะเป็น โอ ดี บี โอ นะคะ Shading อันนี้ซื้อมานานแล้ว ราคาประมาณ เอ่อ เก้าสิบเก้า นะคะ ซื้อในห้าง แล้วก็ shading ไปเลยนะคะ กับแปรงขนแพะ อันนี้คือแปรงนุ่มมากทุกคน โซขายเป็นเซตนะ ซื้อยกเซตสำหรับมือใหม่ได้เลยเนาะ อ่ะ เรามาลงลิปกันดีกว่า แต่งหน้าโทนน้ำตาลแล้ว ลิปก็ต้องคุมโทนเป็นสีน้ำตาลด้วยนะคะ ลิปนะคะ โซจะใช้เป็นทั้งลิปแล้วก็เป็นทั้งบัตรเลยนะคะ สีคือสวยมาก อันนี้ก็ของ Nuvo เช่นกัน ราคาประมาณ สี่สิบห้า บาทมั้ง หรือ ยี่สิบ นี่แหละ เดี๋ยวแปะให้ดู คือแบบอะไรจะถูกเบอร์นั้น แก แล้ว Nuvo คือเขา เขาเป็น อ่า ร้าน Official นะ เราไม่ได้สปอนจากเขานะ แต่เราลองซื้อมาใช้ คือโซอะสั่งสินค้าจากจีนเยอะ แต่ว่าเราก็ต้องมีการเลือกร้านค้าเนาะ อะ ต่อมานะคะ มาไฮไลท์กันนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ไฮไลท์กับ shading เนี่ย มันเป็นตลับยี่ห้ออะไรนะ โซซื้อมาจากร้าน เอ่อ beauty เหมือนกัน ประมาณ ห้าสิบเก้า บาท หรือ แปดสิบเก้า นี่แหละ ประมาณเนี้ยทุกคน เออ ราคาถูกมาก แล้วก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่านะคะ มาสคาร่าของ Maybelline นะคะ Maybelline ก็ร้อยกว่าบาทนะ อืม ขนตาชัดแล้วนะคะ ต่อมาก็มาเขียนคิ้วกันเลยนะคะ ดินสอเขียนคิ้วนะคะ โซซื้อมาของ Sit to Sit นะ ราคา แปดสิบ กว่าบาท อืม นะคะ เขียนก็ค่อนข้างโอเคเลยนะ จริงๆแล้วโซจะใช้อีกยี่ห้อหนึ่งที่ใช้ดีมากของ Into D นะคะ เออ เราจะเก็บความเรียบร้อยของกรอบคิ้วนิดหน่อยนะคะ โดยใช้คอนซีลเลอร์มาเก็บกรอบคิ้วนะ การเก็บกรอบคิ้วของโซแบบง่ายๆเลยนะ ก็จะจุดๆแต้มๆ แล้วก็เอาฟองน้ำมาเกลี่ยๆนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วจ้า finish look ใครชอบลุคนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้โซด้วยนะคะ และใครอยากดูลุคอะไรหรืออยากให้โซซื้ออะไรมารีวิวอีกนะคะ ก็คอมเมนต์ inbox แล้วก็อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของโซด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ